สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนาย Patcharaphon Ponjantrakun ครับ
ผมนายภระรถ ผาสิงห์ครับผม
เอ่อเรา เอ่อภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลจะมา เอ่อนำเสนอเกี่ยวกับเครื่อง Heat Recovery Steam Generator ครับ
ครับผม
ต่อไปจะเป็นการอธิบายเอ่อ เอ่อหน้าที่ของเครื่อง HRSG นะครับ เครื่อง HRSG นี้มีหน้าที่รับความร้อนจาก gas cycle และเปลี่ยน ความร้อนนั้นให้มาต้มน้ำเพื่อให้ได้ไอน้ำส่งไปที่ Steam Cycle ครับ และให้ Steam Cycle นั้นผลิตกระแสไฟฟ้าต่อไป เอ่อหลักการของมันง่ายๆครับก็คือ gas cycle นี้จะ นำแก๊สเข้ามาใน cycle เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า และจะมีแก๊สเสียที่มีความร้อนสูงออกมา และนำแก๊สเสียนั้นเข้ามาสู่ HRSG HRSG นี้จะรับความร้อนจากแก๊สเสียนี้ และ จะดูดน้ำเข้ามาเก็บกักไว้ใน HRSG เพื่อเปลี่ยนน้ำนั้นให้กลายเป็นไอน้ำ และส่งต่อไปให้ให้ Steam Cycle เพื่อให้ Steam Cycle นั้นผลิตกระแสไฟฟ้า ต่อไป ต่อไปเป็นกราฟ ที เอส diagram นะครับ กราฟ ที เอส diagram นั้น เริ่มจาก ความร้อนเข้ามาใน gas cycle โดยที่แล้วก็พอความร้อนเข้ามาใน gas cycle ใช่ไหมครับ ก็จะได้งานออกมาโดยที่ gas cycle จะผลิตงานออกมา เสร็จแล้วมันจะมีความร้อนเหลือ ความร้อนเหลือนี้เราจะส่งไปให้ Steam Cycle ต่อไป แต่ระหว่างนั้นคือ ระหว่างจุดสองจุดนี้ครับ มันคือเครื่อง HRSG เครื่อง HRSG นี้จะมีหน้าที่เปลี่ยน เปลี่ยนความร้อนที่ได้รับจาก gas cycle มา มาให้ Steam Cycle ครับ ส่วน ต่อไปเป็นส่วนประกอบของ HRSG นะครับ ส่วนประกอบของ HRSG นี้ จะประกอบไปด้วย Super Heater ครับ Super Heater นี้มี มีความสำคัญคือจะทำหน้าที่ ทวีคูณความร้อนของแก๊สที่เข้ามาในระบบ และจะส่ง และจะส่งแก๊สนั้นต่อไปยัง High Pressure และ Low Pressure ต่อไปอีก ต่อไปเป็น Evaporator Evaporator นี้เป็น ท่อขดลวดที่เอาไว้ ส่งน้ำหรือส่งแก๊ส ที่เป็นไอนะครับ ที่ได้ที่ได้รับความร้อนแล้วขึ้นไปสู่ drum ส่วน Economizer นี้เป็นท่อส่งแก๊สครับ
อ่าครับต่อไปเป็นจะเป็นหลักการทำงานภายในเครื่อง เอส อาร์ เอส จี นะครับ โดยเริ่มต้นครับเครื่อง เอส อาร์ เอส จี เนี่ยจะรับความร้อนมาจาก แก๊ส cycle ตัวนี้ใช่ไหมครับ จะเป็นความร้อนเสียที่ให้ออกมา ซึ่งจะเข้าตามตรงนี้คือเป็นแก๊สเสียที่ให้ความร้อนออกมาครับผม เริ่มต้นก็จะมี เริ่มต้นที่ feed pump feed water pump ครับจะดูดน้ำขึ้นมานะครับผมเข้ามาที่เครื่อง เอส อาร์ เอส จี นะครับ โดย เมื่อสูบน้ำขึ้นมาแล้วนะครับ จะมาเก็บไว้ที่ drum drum น่าจะมี สอง ตัว ก็คือเป็น เอส พี drum หรือ High Pressure Drum แล้วก็ แอล พี drum Low Pressure Drum นะครับ ครับ เครื่อง เอส อาร์ เอส จี นี้จะเป็น Dual Pressure Level นะครับ ก็คือจะมีอยู่ สอง ส่วนด้วยกัน คือส่วนที่เป็น High Pressure แล้วก็ Low Pressure ครับ เดี๋ยวจะอธิบายทีละส่วนนะครับ คือส่วนแรกคือส่วน Low Pressure หลังจากการดูดน้ำขึ้นมาไว้ที่ตรงนี้นะครับ มันจะโดยผ่านทาง economizer คือเป็นขดลวดตรงนี้เป็นท่อลวด ที่ดูดน้ำขึ้นมาแล้ว จะได้รับความร้อนโดยจะเป็นการอุ่นน้ำ ไปที่ระดับหนึ่งก่อน แล้วก็เอามาเก็บไว้ที่ drum drum ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวเก็บน้ำ พอเก็บน้ำแล้ว ซึ่ง drum จะมีหน้าที่อีกอย่างก็คือ นอกจากการเก็บน้ำแล้ว drum จะมีหน้าที่คือแยกน้ำกับไอ้น้ำออกจากกันนะครับ ก่อนที่จะส่งไปที่ superheat core แล้วก็หลังจากนั้นน้ำจาก drum ตัวนี้จะ ส่งมาที่ อะไรล่ะ แอล พี Superheat ก็คือ low pressure superheat นะครับ โดยผ่านทางตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นพวกนี้จะเป็นท่อนะครับ ท่อเป็นท่อ เอส พี evaporator คือจะเป็นท่อที่ให้ความร้อน ท่อที่ให้ความร้อนที่จะทำให้น้ำนั้นกลายเป็นไอน้ำ ที่ superheat นะครับ โดยตัวนี้เมื่อให้ความร้อนเข้าไปแล้ว น้ำไอน้ำกับน้ำจะแยกกันโดยที่จะลอยตัวกลับขึ้นมาที่ drum เหมือนเดิม และ drum ก็จะทำหน้าที่แยกน้ำกับไอน้ำออกครับผม เมื่อแยกออกแล้วไอน้ำที่ได้จะเป็น superheat แล้วส่งมาตามท่อ เพื่อไปที่ steam turbine เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าต่อไป ครับต่อไปส่วนที่สองก็จะเป็น High Pressure High Pressure หลักการการทำงานก็จะเหมือนกันกับ Low Pressure นะครับ ซึ่ง High Pressure นี้ก็จะเหมือนกันคือดูดน้ำขึ้นมาเก็บไว้ ที่ปั๊ม ปั๊มปั๊มที่ High Pressure ตัวนี้ drum อ่าพอดีครับ drum drum ที่ High Pressure ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เก็บแล้วก็แยกไอ้น้ำออกจากกันเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็จะส่งน้ำ ลำเลียงน้ำมาที่ตัวนี้ก็จะเป็น evaporator high pressure ที่ความดันสูงๆนะครับ ก็จะได้รับความร้อนจาก superheat ตัวนี้ที่ให้เข้ามา ให้เป็น superheat ก่อนที่จะมาเป็นตัวนี้ครับไอ้น้ำที่ดูดตรงเนี้ยได้รับความร้อนมาจาก economizer ตัวนี้คือจะอุ่นน้ำขึ้นมาก่อนให้เป็น ที่เป็น sat steam ครับ steam เป็น sat ก่อน แล้วก็มาที่ drum แล้วก็ส่งมานี้จะกลายเป็น superheat แล้วก็กลับขึ้นมาที่ drum อีกเหมือนเดิม แล้วก็จะแยกน้ำกับไอ้น้ำออก แล้วก็ส่งไอ้น้ำนะ ไปที่ superheat core แล้วก็ส่งไปที่ steam เหมือนเดิมนะครับ ครับ ก่อนที่จะให้ความร้อนตรงนี้ครับ นี่ความร้อนที่ได้มาจาก gas cycle ซึ่งเป็นความร้อนเสียนะครับ ตัวนี้จะเป็นความความร้อนสูงนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึง superheat ความร้อนที่เข้ามานี้เราต้องมามาผ่านตัวนี้เพื่อ เพิ่มความร้อนให้เป็น superheat ขึ้นมาก่อน ก่อนที่จะให้ความร้อนกับน้ำไปอีกครั้งครับผม ครับขอบคุณครับ